สวัสดีครับพีเพนะผมวันนี้พีเพจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสเปคมือถือของตัว Honor X8b ครับ จากเดิมพีใช้ตัวซีรีส์ X8 บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือมันโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ คือพีว้าวมากในการเปิดตัวที่ราคา 7,999 บาท หรือว่าราคาไม่เกิน 8,000 ครับ กับสเปคที่ให้มาบอกเลยว่าสุดจริง Honor X8b พี confirm เลยว่าขายดีแน่นอนผมกับราคานี้ หน้าจอคือเป็นหน้าจอแบบ OLED หรือว่า AMOLED ครับ ความจุรอมคือเยอะมาก 512 จิก โห อันนี้คือสุดยอดมากครับ และ body ของตระกูล X8 มันเป็นการดีไซน์ที่มีความสวยงามแน่นอนครับ ซึ่งพีไปส่องมาในเว็บไซต์ของ Honor ครับ บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือมันคุ้มมากในการใช้งานตัวนี้ เป็นอะไรที่พี่บอกเลยว่ามัน work ครับ และหน้าจอสามารถสู้แสงได้คือ 2,000 nit เป็นหน้าจอ OLED ด้วย พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อล่าสุดของตัว X8b ด้านล่างคลิปนี้ผม ก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะ อันนี้พีกำลังสั่งซื้อครับ พีจะมีคลิปแกะกล่องพรีวิวให้ดู หรือผมติดตามดูได้เลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามัน work มาก กล้องหลังคือ 108 ล้าน คือสุดยอดมากครับ พีชอบตระกูลของตัว Honor มาก Honor ทำ skin tone ของตัวกล้องบอกเลยว่า work ครับสำหรับกล้องหน้าครับผม กล้องหน้าคือตัวนี้ 50 ล้าน จัดเต็มมากราคา 7,999 บาท บอกเลยว่ามันครบมันจบ แล้วมันเกินคำว่าคุ้มครับ body มีความสวยงามครับ มีด้วยกันเยอะคือมีสีเขียว เป็นสีที่พีอยากได้มากครับ ดีไซน์บอกเลยว่ามันเป็นดีไซน์ทันสมัยและก็ดีไซน์ที่ความแบบสวยอ่ะ หน้าจอ Full HD Plus ด้วยนะผมตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่าให้ความจุมาเยอะ แรม8 GB ก็ถือว่าเพียงพอ CPU Snapdragon 680 สำหรับ P ถือว่าเพียงพอ เพราะว่าตัว X8 P ใช้ 680 เล่นเกม ROV ปรับประมาณกลางๆต่ำก็เพียงพอครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มันเกินคุ้มจริง แค่หน้าจอ OLED ขนาด 6.7 นิ้วก็คุ้มค่าแล้วครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก แบตครับผม 4,500 มิลลิแอมป์ P ถือว่าเพียงพอครับ รองรับในการชาร์จด้วยความเร็ว 35 วัตต์ ถือว่าสุดจริงตัวนี้ พี่ชอบไฟแฟลชมาก ไฟแฟลชมีทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ แล้วก็ด้านหลังมีตัวเลนส์ ultra wide ครับ ซึ่งซีรีส์ X8 มันมีเลนส์ ultra wide อยู่แล้วล่ะ ตัวนี้พี่ใช้งานมาก็ถือว่าดีมากครับ เพราะว่ามันมีเลนส์ ultra wide ครับ ถือว่าสุดยอดมากครับผมตัวนี้ สุดยอดจริงครับ เป็นมือถือที่พีอยากแนะนำจริงว่าตัว X8B ตัวนี้อ่ะมันเป็นอะไรที่ work มากครับ เป็น Android เวอร์ชัน14ครับผม Magic OS 7.2 ด้วย อยากใช้มากอ่ะ รอชมคลิปแกะกล่องครับที่พีสั่งซื้อมา เดี๋ยวพีจะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปให้ครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เอาตรงนะ ถ้าพีรู้สึกว่ามันคุ้มครับ คุ้มแล้วมันแบบ ในการใช้งานมันเพียงพอความบางตัวนี้อ่ะ 6.78 มิลลิเมตรครับ กับความบางสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับตัว X8 ตัวนี้แหละที่พีใช้อยู่ครับ ถือว่าหน้าจอก็สวยงามครับ ตัวนี้บอกเลยว่า แล้วก็น้ำหนักเบาครับ 166 กรัม เฮ้ย คือมัน work อ่ะสำหรับเจ้าตัว X8B ครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ work มาก แค่หน้าจอก็คุ้มครับ ราคา 7,990 บาท แถม screen tone ของกล้องบอกเลยว่ามัน work มาก แรมบวกเพิ่ม8จิก บวกอีก8จิก เป็น16จิก กับ ROM 512 มันจะเยอะไปไหน ROM บอกว่าเยอะมากครับ บอกเลยว่าเยอะจริงๆครับ มีด้วยกันอยู่ 2 สีครับ มีสีเงินนะผมไทเทเนียม กับสีเขียวสบายตาครับ แบบว่า ชื่อของสีภาษาไทยเนาะสำหรับพีถือว่าเฮ้ยพีชอบตรงหน้าจออ่ะรู้สึกว่าตัวกล้องบริเวณของตัวกล้องตัวนี้อ่ะมันแบบนี้ครับผม มันสวยดี ซึ่งเป็นดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่าขอบจอมันมีความแบบบางๆดี คุ้มนะ 7,999 บาทครับ คุ้มคุ้มเอาแรงบอกตรงว่าคุ้ม แต่พีไม่เสียผมหน้าจอ 90 Hz Honor ทำ ROM มาดีครับ ถือว่าหน้าจอ 90 Hz ของตัวนี้อ่ะมันก็มี refresh ในการ touch ที่ลงตัวมากในการใช้งานบอกเลยว่ามันครบมันจบครับตัวนี้ แล้วก็มีการแจ้งเตือนเหมือนกับ iPhone เหมือนกับ Dynamic Island ครับ ในการแจ้งเตือนที่เป็นแบบ ว้าวขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่ามัน work เอาตรงนะ สเปคกับราคาคนมาสูงพีอ่ะ ถ้าใครหามือถืองบ 7,999 บาท ROM ดี แล้วก็อัปเดตในอนาคตได้ พี่ขอแนะนำตัว Honor X8B ครับ ยืนยันเลยว่าพี่อยากแนะนำด้วยความจริงใจครับ คือมันคุ้มจริงกับราคาครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ซื้อนะครับผม พี่กำลังจะได้มาเดี๋ยวพี่จะแกะกล่อง preview ให้ดูว่าเป็นไงบ้างผมสำหรับตัวนี้ราคา 7,999 บาท ซึ่งพีไปจับตัวจริงที่ช็อปมาแล้วครับ อันนี้ซื้อเองรีวิวเองนะครับ บอกเลยว่ามันดีอ่ะ ซึ่งมาจับในช็อปมาแล้วรู้สึกว่า body มันใกล้เคียงกับตัว X8 แล้วมันดีไซน์มีความพรีเมียมครับ ยิ่งสีเขียวนี่ <laughs> สวยจริง เอาตรงนะ เอาตรงคุ้มครับ แค่ ROM 512 จิก ก็ถือว่าคุ้มสำหรับพีแล้วครับผมเลยว่าคุ้มมาก เอาตรง ตัวนี้จบครับ คุ้มไปซื้อเหอะ แล้วก็สำหรับใครผมที่สนใจแบบพี่อยากแนะนำจริงๆว่ามันคุ้มคนที่ถามมาเยอะว่า เฮ้ย Honor ROM มันดีไหม พี่ขอตอบที่พี่อ่านคอมเมนต์ ROM ดี Honor มันมีพื้นฐานมาจาก ROM หัวเว่ยครับงั้นแต่ของ Honor มันจะดีหนึ่งคือ มันจะสามารถใช้ตัว Google Service ได้ 100% ครับ ดาวน์โหลดแอปจาก Google Play Play Store ได้ 100% ครับ บอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครหามือถืองบ 7,000 ตัวนี้คุ้มสำหรับพี่นะ ถ้าพูดถึงเรื่อง CPU ผม Snapdragon 680 นะที่พี่ลองจับกับตัว Honor X8 ตัวนี้มาครับ ก็รู้สึกว่า CPU ครับผมมันเล่น RoV ปรับกลางๆ แล้วเปิด 60 เฟรม ถือว่ามีความไหลลื่นครับ Genshin Impact ปรับสูงสุดได้แต่พี่นำให้ปรับแค่ต่ำๆกลางๆ ค่า default ครับ แล้วก็ Free Fire Map นี่ปรับสูงสุดก็สบายหายห่วงครับสำหรับเกมตัว PUBG Mobile มี gyro นะครับผมซึ่งพี่ลองแล้วถือว่าโอเคมากสำหรับตัวนี้ในการใช้งานครับบอกเลยว่าตัว X8B สำหรับพี่ถือว่าเพียงพอจอก็กินขาดแล้วครับขนาดอันนี้เป็นจอแบบธรรมดา ถ้าเจอจอ AMOLED หรือว่า OLED สู้แสง 2,000 นินของเจ้าตัว X8B จะขนาดไหนผมสำหรับวันนี้ครับผมพี่จะขอพูดถึงแล้วอย่าลืมผมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะมีคลิปแกะกล่องพรีวิวเจ้าตัว Honor X8B ครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สัพพีผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับนี่ครับผมทำให้ผมกดสั่งซื้อที่พีแนบให้ก็คือ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ ซึ่งพีก็สั่งซื้อมาจากลิงก์นี่แหละครับผม สวัสดีครับ